รูปแบบการหักของกีตาร์ตัวนี้นะครับ เป็นรูปแบบปากฉลาม อย่างที่เคยอธิบายมาในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ มีแรงตึงสาย แล้วก็มีระยะของแรงตึงสายนะครับ เป็นตัว อาร์ เนี่ย มันจะเกิดเป็นโมเมนต์นะครับ กระทำที่บริเวณ nut นะครับ โมเมนต์ตัวนี้ โมเมนต์ดัด เพราะฉะนั้นเวลามันกีตาร์มันเกิดการล้มเนี่ย หรือเกิดการเสียเสถียรภาพวัสดุเนี่ย เวลามันจะหักเนี่ย โมเมนต์เนี่ยมันจะพยายามดึง ดึงอย่างนี้นะครับ ดึงให้คอกีตาร์เนี่ยฉีกออกจากกันผ่าน nut ตัวนี้นะครับ เพราะโมเมนต์ตัวนี้เป็นแรงกระทำสูงสุดที่บริเวณจุดนี้นะครับ มันจะดึงให้ฉีกบริเวณนี้ เพราะฉะนั้นมันเลยหักเป็นปากฉลามลักษณะนี้นะครับ การหักการวิบัติของเขาเนี่ย ประมาณนี้ <coughs> การซ่อมกีตาร์ที่เป็นลักษณะนี้เนี่ย อัดกาวแล้วไม่ค่อยอยู่นะครับ มันต้องทำการฝังวัสดุรับแรง ฝังเป็นลิ่มเข้าไปด้วย เพื่อในการรับแรงที่กระทำกับคอกีตาร์ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ตัวที่เป็นโลหะตัวนี้นะหักขาดไปด้วยนะครับ แรงตึงเขาสูง